สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ ก็เป็นรูปแบบที่ดัดแปลงต่อๆกันมานะคะ ขอบคุณต้นฉบับนะคะแม่นิดก็มาดัดแปลงเป็นรูปแบบของแม่นิด ส่วนตรงกลางนะคะแม่นิดไม่ได้ติดถาวรนะคะ เป็นไอเดียให้เพื่อนๆไปติดได้ค่ะ สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แบบนี้นะ ตรงกลางนะแม่นิดแค่มาวางไว้เป็นไอเดียเนาะ แล้วก็นี่ค่ะอีกแบบนึงอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับตรงกลางจะเป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับการสอดริบบิ้นค่ะ จะได้สีต่างกัน แต่วิธีทำต่างกันนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็สอดริบบิ้นอีกแบบนึงนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เตรียมริบบิ้นเป็นเบอร์สอง ขนาดความยาว เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ จำนวนสี่เส้น ตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านค่ะ แบบนี้นะ และหลังจากนั้นเราจะมาพับริบบิ้นค่ะ เช่นเคยนะคะ แม่นิดตัดริบบิ้นมาพอดี ก็จะพับริบบิ้นให้เหลือด้านหนึ่งยาวกว่าประมาณสามเซนแบบนี้แบบนี้นะ เพราะว่าตอนสุดท้ายจะได้เหลือเท่ากันนะคะ และขั้นตอนถัดมาค่ะ กดให้เป็นรอยพับไว้แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้พลิกกลับด้านที่ยาวกว่ามาไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ และในขั้นตอนถัดไปเราจะทำฐานสีนะคะ วิธีการง่ายๆของการทำฐานสีก็คือทำเป็นห่วงที่หนึ่งซ้ายมือ ห่วงที่สองขวามือนะคะ เอาห่วงที่สองคล้องห่วงที่หนึ่งค่ะคล้องห่วงที่หนึ่งแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เส้นที่ยาวกว่าจะอยู่ด้านบนทั้งสี่เส้นแบบนี้นะ แบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เส้นที่สามค่ะ ตรงรอยพับนำมาคล้องริบบิ้นเส้นที่สองไว้แบบนี้ แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่ค่ะ ทำเป็นห่วงตรงรอยพับมาสอดเข้าไปในห่วงที่หนึ่งเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เส้นที่ยาวกว่าจะอยู่ด้านบนทั้งสี่เส้นค่ะสอดมาได้ประมาณนี้ค่ะ ให้สามารถล้วงมือเข้าตรงกลางนะคะ แล้วควักเอาปลายริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้ แล้วดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนถัดไปแยกริบบิ้นให้เป็นแปดเส้นนะคะ วิธีการง่ายๆ หยิบริบบิ้นฝั่งขวามือเส้นด้านบนเส้นเดียวนะคะ แบบนี้ค่ะ ขวามือด้านบนด้านเดียวพับเฉียงขึ้นมาตรงกลางแบบนี้นะคะ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะคะ เส้นที่สองด้านบนค่ะ พับเฉียงทับมา แบบนี้นะคะเส้นที่สามด้านซ้ายมือค่ะ พับเฉียงทับมา เส้นที่สี่ด้านล่างค่ะ พับเฉียงทับขึ้นไป แต่ว่าปลายริบบิ้นนะคะ สอดลอดไปใต้ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ และหลังจากนั้นค่ะ กดให้เป็นรอยพับไว้เลยนะคะ กดให้เป็นรอยพับไว้ ในขั้นตอนถัดมาค่ะ ยกขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้น แบบนี้ เส้นถัดมาหยิบวนขวา ค่อยทับขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามค่อยทับขึ้นมาค่ะเส้นที่สี่ค่อยทับขึ้นมานะคะ พอด้านบนค่อยทับกันอยู่สี่เส้นแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ให้จับเส้นด้านในสุดวางลง ระหว่างเส้นด้านบนกับด้านล่างนะคะ แล้วหยิบเส้นด้านล่างเส้นถัดไปค่ะ โค้งไขว้ทับขึ้นมาแบบนี้ พอด้านบนมีสี่วางลงเลยค่ะ ล่างขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ พอด้านบนมีสี่ค่ะ ล่างขึ้นค่ะ แบบนี้นะ พอด้านบนมีสี่ค่ะ ด้านล่างขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ พอด้านบนมีสี่วางลงเช่นเคยค่ะ ด้านล่างหมดแล้วนะคะ จะเหลือห่วงค่ะ เรายกขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการสอดริบบิ้นให้ดูห่วงด้านล่างนะคะ กับริบบิ้นสามเส้นด้านบน เอาเส้นด้านในถัดมาค่ะ สอดไปที่ห่วงแรกห่วงเดียวนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ ห่วงแรกกับห่วงที่สอง แบบนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดลอดให้ได้ทั้งสามห่วงเลยนะคะ สอดลอดให้ได้ทั้งสามห่วงแบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เราดึงให้กระชับเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครจะใส่เหรียญก็สามารถใส่ได้เช่นกันค่ะ หมุนลงไปเลยนะคะ ดึงให้กระชับเป็นผลส้มกลมๆครึ่งลูกนะคะ ใน ในด้านนี้ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านที่ยาวกว่ามาไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วดึงให้กระชับเบาๆนะคะ แล้วในขั้นตอนถัดไปเราจะทำส้มอีกด้านหนึ่งนะคะ ดึงให้กระชับเบาๆเป็นผลส้มกลมๆครึ่งลูกค่ะ แบบนี้นะ พอได้แบบนี้ค่ะ เราจะมาร์กเส้นด้านซ้ายไว้เป็นเส้นแรกที่เราจะทำโค้งข้ามสามนะคะ แล้วมินิจะพานับสามเส้นที่ที่เราจะข้ามนะคะ ด้านซ้ายนี้นะคะ หนีบไว้แล้วเป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ ที่เราจะโค้งข้ามสามเรานับสามเส้นด้านบนนะคะ เราจะเอาเส้นนี้โค้งมาลงตรงนี้ แบบนี้ค่ะ โค้งจากซ้ายข้ามมาทางขวาโดยข้ามสามเส้นด้านบนเห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ ข้ามสามเส้นด้านบนนะ เส้นถัดมาเส้นนี้ค่ะ ก็จะมาลงช่องถัดมาเลยนะคะ ลงช่องถัดจากที่เราลงเมื่อกี้เลยค่ะ ก็จะข้ามสามเส้นมาเองนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำแบบเดียวกันวนไปเรื่อยๆจนเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนสุดท้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ สามเส้นค่ะ ถัดมาเลยค่ะ โค้งข้ามสามมาเรื่อยๆเลยนะคะ โค้งข้ามสามมาเลยค่ะ แบบนี้ พอเหลือสามเส้นด้านบนสุดท้ายเราก็หยิบเส้นถัดมาเลยค่ะ โค้งมาแล้วมาสอดลอดปลาย สอดลอดริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านในสุดเส้นนี้นะคะ เส้นนี้คือเส้นแรกที่เราทำโค้งข้ามสามนั่นเองนะคะ เส้นถัดไปค่ะ โค้งมาเหมือนเดิม แต่ว่าเบี่ยงลอดริบบิ้นสองเส้นนะคะ สอดไปที่เดียวกัน เบี่ยงลอดริบบิ้นสองเส้น ต้องขออภัยในความสะท้อนแสงสีขาวอีกแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายสอดลอดไปที่เดียวกัน เบี่ยงลอดริบบิ้นสามเส้น แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ พอได้แบบนี้พลิกกลับด้านมาดึงฝั่งนี้เลยค่ะ พลิกกลับด้านมาดึงฝั่งนี้แล้วนะคะ เราจะดึงให้กระชับวนไปให้ได้เป็นผลส้มกลมๆแล้วนะคะ ในรอบนี้เราจะไม่ดึงแน่นมากจนริบบิ้นบิดนะคะ จะทำให้ผลส้มเบี้ยวเดี๋ยวดอกเราจะไม่สวยนะ พอดึงให้กระชับพอดีแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ วิธีการง่ายๆสอดเก็บริบบิ้นโค้งปลายริบบิ้นขึ้นมาก่อนด้านบนหนึ่งเส้นแบบนี้ แล้วสอดลอดไปตรงๆแบบนี้ค่ะ จะลอดริบบิ้นสามเส้นเองนะคะ เราก็ทำแบบเดียวกันค่ะวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ พอสอดครบทั้งแปดเส้นนะคะ ดึงให้กระชับวนไปค่ะ ให้ได้เป็นกลมๆแบบนี้ และหลังจากนั้นพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ เราจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้ในด้านนี้ ในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราจะหาริบบิ้นมาสอดเพิ่มนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันแบบนี้ค่ะ ถ้าจะให้สีฟ้าขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้ แล้วกลีบตรงนี้เป็นสีขาวนะคะ เราจะสอดริบบิ้นเส้นเสริมของเราเข้าไปอยู่ด้านใน แบบนี้นะ มินี่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง จะสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ จะได้กลีบสีฟ้าอยู่ด้านบนนะคะ เราก็วัดความยาวที่ปลายริบบิ้นเส้นที่เหลือเลยค่ะ แบบนี้นะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้คือตัวที่สอดด้านในจะได้กลีบแบบนี้ด้านบนเป็นสีฟ้าแบบนี้ทั้งหมดค่ะ แต่ในรอบนี้นะแม่นี่จะพาทำนี่ค่ะ สีขาวจะบิดขึ้นมาอยู่ด้านบนเราจะสอดไว้ด้านนอกแบบนี้ค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสอดกันนะคะ นำสีฟ้าหรือสีอะไรก็ตามที่เรามีริบบิ้นใสนะคะ กากเพชรใส หรือกากเพชรเนื้อนิ่ม เนื้อละเอียดธรรมดาได้ค่ะ นี่ค่ะ สอดลอดไปสามเส้นแบบนี้นะ สอดลอดริบบิ้นสามเส้นแล้วดึงไปนะคะ วัดความยาวที่ปลายริบบิ้นที่เหลือ และหลังจากนั้นเราก็ตัดปลายที่ปลายริบบิ้นให้เหมือนๆกันนะคะ จะได้สอดง่ายๆเนาะ เดี๋ยวแม่นี่พาตัดให้ดูนะคะ ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้ได้เหมือนกันทั้งสองเส้นที่เราประกบไว้นะคะ ถ้าใครสะดวกติดเป็นเทปกาวสองหน้าแบบบางก็ติดไว้เลยค่ะ เวลาสอดจะได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าในรอบนี้แม่นิดจะพาติดแค่ส่วนตรงโคนนะคะ ไม่ได้ติดตรงส่วนปลาย ตัดตรงๆเลยค่ะ ตัดตรงๆแล้ว ใครมีเทปกาวสองหน้าแบบบางนำมาติดด้านใน หรือใครไม่ติดก็ทำแบบนี้ไปเลยค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วจะแน่นกระชับเองนะคะ นี่นะแม่นิดเอาเทปกาวสองหน้ามาติดให้ดูนี่ค่ะ ถ้าใครจะติดติดเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ แล้วติดให้แน่นกับที่เป็นผลส้มอยู่แบบนี้ค่ะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้น เดี๋ยวมาเจอกันตอนทำเสร็จค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราติดครบทั้งแปดเส้น ใครไม่ทันกดสต็อปไว้เลยนะคะ พอได้ในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครสอดด้านในก็ไม่จำเป็นแบบนี้ค่ะ หยิบขึ้นมาเป็นคู่แบบนี้ค่ะ แล้วโค้งแบบนี้ โค้งให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วสอดปลายริบบิ้นกลับเข้ามาค่ะ สอดลอดไปใต้ริบบิ้นนะคะ เส้นนี้ค่ะ เส้นที่อยู่ด้านหน้าเส้นที่เราหยิบนะคะ สอดลอดมาแบบนี้ ทำพร้อมๆกันนะคะ เส้นที่เราประกบนะ ดึงให้กระชับเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ ดึงให้แน่นกระชับแบบนี้ค่ะ ดูอีกทีนึงนะคะ โค้งปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แล้วโค้งวนกลับลงมา แล้วสอดค่ะ สอดแล้วก็ดึงให้กระชับ แล้วเราก็ทำแบบนี้ให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ พอสอดครบทั้งแปดเส้นนะคะ เราก็จะดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับให้แน่นเลยนะคะ มุมเล็กๆของเรานี่จะดึงให้แนบเข้าไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เพราะจะเป็นกลีบที่โดนซ่อนนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราจะดึงจัดกลีบกันนะคะ เราจะทำกลีบตรงกลางกันค่ะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ โยกออกมาแบบนี้ก่อนให้เห็นชัดเจนนะคะ แม่นิดดึงออกมาหนึ่งเส้น ดึงออกมาทางขวานะคะ แล้วเอาเส้นนี้ค่ะ ทับกลับไป พอได้แบบนี้นะคะ เส้นที่อยู่มุมขวานี่ค่ะ บิดริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ แล้วสอดค่ะสอดนะคะ สอดใต้เส้นนี้ค่ะ เส้นที่นิ้วโป้งด้านซ้ายแม่นิดกดอยู่ เห็นสังเกตเห็นเส้นสีขาวที่เป็นผลส้มไหมคะ ด้านล่าง นี่นะคะ ด้านล่างนี้นะคะ เราสอดไปในแนวเดียวกันเลยค่ะ สอดลอดไปในแนวเส้นสีขาวด้านล่าง จะทำให้ปลายริบบิ้นทะลุออกไปตรงๆนะคะ สังเกตง่ายๆคือแบบนี้นะ สอดลอดมาตรงๆนะคะ มันจะลอดริบบิ้นสามเส้นเองอัตโนมัติแบบนี้เห็นปลายริบบิ้นนะแบบนี้ค่ะ ขอให้สอดไปตามแนวริบบิ้นเส้นสีขาวที่เป็นผลส้มนะคะ สอดตรงๆมาเลยแล้วดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงให้กระชับประมาณนี้ค่ะ แล้วค่อยจัดกลีบ แล้วค่อยจัดกลีบตอนดึงสอดเสร็จอีกนะคะ เส้นถัดไปค่ะ เราจะหยิบเส้นนี้นะ เส้นวนมาทางขวานะคะ ดึงออกมาทางขวาแบบนี้ แล้วบิดปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้แล้วสอดเข้าไปในกลีบแรกค่ะ สอดเข้าไปในช่องของกลีบแรกนี้นะคะ แล้วสอดลอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกมาแบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาแบบนี้เห็นไหม ออกมาถัดจากเส้นที่เราสอดเมื่อกี้เลยนะคะ วิธีนี้ง่ายมากเลย แบบนี้นะ ได้สองกลีบแล้วนะ กลีบที่สามดึงมา ดึงออกไปทางขวาแล้วบิดกลับมาแล้วสอดเข้าไปในกลีบค่ะ สอดเข้าไปในกลีบของเพื่อนแบบนี้นะ แล้วสอดลอดมาตรงๆตามแนวของริบบิ้นเส้นสีขาวด้านล่างเลยนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมา เราทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เมื่อเราสอดครบทั้งแปดเส้นได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะมาดึงจัดกลีบให้สวยงามตามที่เราพอใจเลยนะคะ ชอบกระชับก็ดึงให้แน่นเข้ามา หรือว่าชอบไม่กระชับชอบดอกใหญ่ๆก็ ไม่ต้องดึงแน่นค่ะ ดึงให้กระชับพอดีแล้วนะคะ สมมติว่าเราพอแล้วประมาณนี้ ตรงกลางเห็นไหมคะ จะสังเกตต่างกันนะคะ สอดริบบิ้นด้านในกับด้านนอก แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วแต่ความชอบเราจะสอดด้านในหรือด้านนอกก็ได้ค่ะ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะทำกลีบค่ะ วิธีการทำกลีบง่ายมากเลย กลีบนี้หลายคนทำเป็นแล้วนะคะ บุปผาสวรรค์ โค้งปลายริบบิ้นให้แหลมแบบนี้เนาะ แล้วบิดปลายริบบิ้นอีกทีหนึ่งค่ะ กลีบแรกถ้าไม่ทันเดี๋ยวดูกลีบถัดไปเลยนะคะ แล้วข้ามริบบิ้นหนึ่งเส้นค่ะ แล้วมาสอดตรงนี้นะคะ สอดตรงนี้ค่ะ สอดปลายริบบิ้นออกมาตรงนี้นะ ออกมาพร้อมกันนะคะ ทั้งสองเส้นเลยนะคะ ได้หน้าตาแบบนี้ ดึงมาให้กระชับ อย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ เดี๋ยวเราจะสอดเสร็จแล้วเราค่อยมาดึงจัดกลีบอีกทีนึงนะคะ ให้ได้ประมาณนี้นะ แบบนี้นะ ดึงขึ้นมาก่อน อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ทำกลีบถัดไปเลยค่ะ แบบนี้นะ หยิบริบบิ้นแล้วหมุน ให้ได้เป็นแหลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดอีกทีนึง บิดอีกทีนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วสอด ข้ามแล้วสอดนะคะ เราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นสุดท้ายบิดเหมือนเพื่อนเลยค่ะ บิดเหมือนเพื่อน แต่ว่าปลายริบบิ้นตัวนี้เราจะต้องสอดเข้าไปด้านในของกลีบแรกก่อนด้วยนะคะ นี่ค่ะ สอดเข้ามาด้านในของกลีบแรกนะคะ แล้วค่อยสอดไปที่ริบบิ้นเส้นที่เราเคยสอดกันนะคะ อาจจะสอดยากนิดนึง ถ้าใครมีแหนบใช้แหนบช่วยเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดลอดลงมาเลย เดี๋ยวนี้เอาริบบิ้นออกให้เห็นก่อนนะ สอดลอดลงมาเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้งแปดเส้นเรียบร้อยในขั้นตอนถัดไปเราดึงจัดกลีบตามความชอบของเรานะคะ ชอบฟูๆก็ไม่ต้องดึงแน่น หรือว่าชอบให้แน่นลงมาก็ดึงให้กระชับเข้ามาอีกทีนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากเลย ขั้นตอนถัดไปดึงจัดกลีบเลยนะคะ ตามความชอบของเราเลยค่ะ ส่วนตัวมินิชอบกลีบฟูๆนะคะ เมื่อเราดึงจัดกลีบเป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะ สวยงามตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ อยู่ในรูปแบบนี้นะ ให้กระชับเข้ามาประมาณนี้นะคะ สวยงามน่ารักไม่ต้องแน่นมากค่ะ ในขั้นตอนถัดไปนะคะ สอดเก็บริบบิ้นค่ะ ง่ายๆเลยโค้งลงด้านล่างแล้วสอดย้อนกลับขึ้นมาด้านบนทั้งสองเส้น แบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นบังคับออกมาด้านนอกค่ะ แบบนี้นะ เราก็ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้น ในขั้นตอนถัดไปก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ สวยงามน่ารักได้รูปแบบนี้ในขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็นำอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ อันนี้เป็นไอเดียนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ติดให้ดูจริงๆเนาะแบบนี้ค่ะ ใครมีเพชรมีมุกมีสังวาลรูปแบบต่างๆ ก็นำมาประดับตกแต่งได้เลยนะคะ ไม่ได้ต้องขออภัยด้วยไม่ได้ติดกาวให้ดูนะ เป็นกาวร้อนแบบปืนยิงกาวนะคะ จะติดได้แน่นกระชับค่ะ แบบนี้นะ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ